วายเมเทวะปุริโสยาวะ อัตถสะนิปปทา เป็นคนควรพยายามจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่าน วันนี้ทางรายการ Dhammasabaisabai USA ก็มาออกคลิปพิเศษในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ทางรายการของเราก็ได้ทำคลิปขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนทางช่อง Dhammasabaisabai USA ของเราตั้งแต่วันแรกมาจนถึงปัจจุบัน โดยในวันนี้ทางรายการของเราก็ได้ครบ 1,000 Subscriber เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่าน ซึ่งทำ YouTube อยู่ปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามจนกว่าที่เราจะประสบผลสำเร็จ 1,000 Subscriber ถือว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะสำหรับช่องใหญ่ๆ ถ้าหากเราคิดไปแล้ว แต่ว่าหากเป็นช่องเล็กๆ ช่อง YouTube มือใหม่ก็อาจจะพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 1,000 Subscriber มันเป็นแค่หนทางแรกๆ ซึ่งเราจะเดินไปสู่เป้าหมายต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอส่งกำลังแรงกายแรงใจให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ซึ่งทำ YouTube ทุกๆท่านให้มีความพยายาม ภาคเพียรต่อไป ทำงานของเราให้ดีที่สุด ทำด้วยความรัก ด้วยความพยายาม แล้ววันหนึ่งเราก็จะประสบผลสำเร็จ Hi all friends around the world. As of today, I got 1,000 subscribers. That's why I made these video clips to give special thanks for all of you who give me a support from the beginning up to now. Also, I wish you very happy, healthy, lucky for the rest of your life.